สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่สุสานทมิฬนะฮะ เราจะต้องมาทำ quest ของ D ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือเขาต้องการจะฆ่านะฮะ เจ้านักดาบคนนี้ครับ ดาบทมิฬใช่ไหมฮะ เราอยู่ที่สุสานนะครับ นี่คือเส้นทางที่มานะฮะ ก็จะเป็นทะเลสาบลิเออร์เนียนะครับ ที่ราบสูงทางตะวันตกนะฮะ อยู่ทางด้านขวานะครับ คราวนี้สิ่งที่จะต้องเตรียมมานะฮะ ก็คือ จะมีเผยแพร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะใส่ที่ดาบโลเจียนะฮะ ในถ้ำแห่งนี้จะมีบอสอยู่สองตัวนะครับ เราจะใส่เถ้าสงครามนะฮะ เป็นลักษณะของศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ฮะ เรียกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกระดูกนะครับ เจ้ากระดูกนี้ฆ่าไม่ตายนะฮะ เลเวลสูงแล้วก็ฆ่าตายยากนะครับ นี่ก็เป็นไกด์ในการเข้ามาบุกถ้ำนะ เพื่อนๆก็สามารถดูนะ แล้วก็ไปปรับ เป็นสไตล์ของตัวเองได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมานะฮะ นี่ฮะ ก็เราจะไม่เข้าประตูเมื่อกี้นะครับ เพราะว่านั่นเป็นบอสประจำสุสานที่นี่ฮะ แต่มันจะมีที่ บอสอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะฮะนี่เจ้ากระดูกพวกนี้นะฮะ และนี่ทางซ้ายก็คือเป็นที่เก็บ ขวานในตำนานนะฮะ ก็คือขวานกุหลาบนะครับ เราต้องใช้กุญแจ นะฮะ ซึ่งก็ คลิปใกล้ๆกันนี้มันมีอยู่นะครับ ผมได้ทำสอนเข้าไปเอาละ แล้วก็ เอฟเฟกต์ของมันนะฮะ สุดเท่ ด้านในนี้ก็มีคนเฝ้าด้วยนะครับ คนเฝ้าก็ใช้ไฟไฟดำด้วยนะ ไม่ drop ด้วยนะ น่าจะได้สักอันหนึ่งคบเพลิงอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้องผ่านตรงนี้ครับ แล้วเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะ โอ้ย โอ้ย โคตรโหด มันจะมีธนูยิงอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็มีเจ้ากระโหลก เจ้ากระดูกเนี่ยถือดาบอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีตัวขว้าง ขว้างไหระเบิดนะฮะ อ๋อ รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ของผมมันจะหมดนะครับ ต้องบัฟใหม่นะ อ๋อ ตัวนี้ตายอยู่ เมื่อกี้ไม่ตายนะครับ นี่เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ ฟึบกระโดดครับ อันนี้ก็จะมีเสียงแทรกอยู่นะครับก็จะเป็นพนักงานในออฟฟิศนะฮะ <laughs> ผมก็แอบเล่นนะครับ Elden Ring ในออฟฟิศนะฮะ โอ้โหรู้สึก buff หมดนะครับ เดี๋ยวผมต้อง buff ใหม่โอ้มากันเยอะขนาดนี้ก็ buff ไม่ทันดีครับต้องถอยกลับไป buff ก่อนนะ มันฟื้นครับมันฟื้นมันฟื้นครับโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววัก วัก พี่อย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่งยิงผมโอ้ย โอ้ยโอ้ย พี่จะเอาจริงเหรอผม buff ไม่ได้สักทีผม buff ไม่ได้นะ ได้พี่จะฟื้นใช่ไหมเดี๋ยวผม buff ก่อน อ้าวคืนยากันครับ buff ก่อน ธนูเต็มตัวแล้วครับเป็นเม่นแล้วครับตอนนี้ เอาละ buff แล้วนะ โอ้ยไม่น่าเลยเจ็บกว่าเดิมอีก อืม อือหืออือหือจ้วงกันเข้าไป อือหือ เรียบร้อยฮะอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้ยเดินมาตรงนี้เหรอ สาหัสเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ก็ต้องระวังนะฮะ เราจะเดินมาตามทางเรื่อยๆนะครับมันจะไม่มีกลไกอะไรนะฮะ นี่ จริงๆตรงนี้มันเป็นกำแพงล่องหนนะครับเราจะต้องฟันนะฮะ แล้วก็เก็บดอกสุสานนะมีของสำคัญนะครับสุสานสามโอ้มาอีกแล้วโอ้ยฟื้นด้วยบัฟก็หมดมาทำไมตอนบัฟหมด มาเลย มาเลยไอ้หนูเจอพี่เต่าหน่อย ทีละตัวทีละตัวฮะ ทีละตัวฮะ ทีละตัว ที่ผมใช้โลเจียก็เพราะว่ามันมีระยะผนังอยู่ด้วยนะครับ เอ้ย เนี่ยฮะอย่างมุมตรงนี้นะครับขวานฟันติดผนังนะฮะมันเด้ง เรียบร้อยฮะ เก็บวิญญาณของฉันที่ตาย นี่นะครับเป็นผนัง นี่ เก็บระดับสี่ครับ คราวนี้ก่อนจะเข้านะครับ สังเกตนะฮะว่า อะไรอ่ะ นายใช่ไหม โอเคดีผู้ล่ามรณะอ๋อก็คือตรงนี้คือชื่อผู้ล่ามรณะนั่นเองนะครับ ดีมีความแค้นกับเขานะเดี๋ยวเราจะเรียกเขามานะครับ รอสักครู่นะฮะ มาแล้ว นายเก่งกว่าซัมมอนแล้วหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ค่อยไว้ใจนายเลย โอเค โอเค ไป ลุยกันได้ฮะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปดู quest ของเจ้า D ด้วยนะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้แล้วเราจะได้มี quest ไว้เล่นกันนะฮะเดี๋ยวผมก็จะได้ทำไกด์ไว้ให้ดูนะครับ เป็นคลิปไกด์นะฮะเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์เล่นกันนะครับ โอ้ยพี่ไม่ต้องมาความแค้นพี่อยู่ทางนู้น โอ้ยไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องลากมาดาบทู่หมดแล้วโอ้ย ไม่ต้องมาพี่พี่ไปค้างกันตรงนู้นเถอะพี่ เดี๋ยวผมคอยตุ๋ยพี่ ตุ๋ยพี่โอ้ไม่ต้องมาโอ้ย โอ้ย ไม่ต้องมาแล้วครับพี่ โอ้โหฆ่ากันเออ พี่ทิมปักหัวใจขนาดนั้น เอ้ย เอ้ยไม่ต้องมาโอ้ยโอ้ย ก็เป็นไฟที่สนุกมากเลยนะครับอันนี้ เพื่อนๆลองมาดูกันนะฮะ สู้กันในห้องแคบๆเลยครับ นี่มันเป็นห้องอะไรเนี่ยเขามาประชุมกันเหรอครับ เฮ้ยอีกทีเดียวนายก็ไม่รอดแล้ว ดีเราอยากดูนายตายโอ้ยจบละ เรียบร้อย quest ของดีมั้งครับได้ item เป็นมีดสังหารสีครามนะฮะเจ้าตัวนี้ก็ จะพอถูกฆ่าปุ๊บแล้ว เอฟ พี มันก็จะเด้งกลับมาแล้วก็นี่ก็จะเป็น key item นะครับตราประทับนะฮะ เรียบร้อยครับแล้วก็วาร์ปกลับมาได้เลยฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ